สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่นของเล่น
อาของเล่นอันนี้เอวาไปทำอะไรมาเนี่ย
อันนี้กั่น
ซื้อที่ไหนมาเอ่ย
ไปซื้อที่โลตัสมา
ซื้อที่เซ็นทรัลค่ะ
แกะเลยนะเราไม่รอ
ลองดูซิว่ามีอะไรบ้าง
บ้างเลยแกะมีเค้กแล้วก็มีหมวกแมวด้วยนะ
อะไรนะคะ
อึ๊บ
อ่า อันนี้คืออะไรอ่ะลูก
อันนี้เหรออันนี้คือสมุด
อ่ะ สมุดในนี้มีอะไรบ้าง
นี่
ไหนคะ
มีเกี่ยวกับแมวแล้วก็มีให้ระบายสีด้วยนะคะ
ไหนค่อยๆเปิดทีละแผ่นสิคะ
ดู
อ่า
เราต้องทา
อันนี้คือ่
นี
อ๋อมันเป็นสมุดระบายสีอ่ะ
ใช่ แบบนี้นะ
นี่เป็นรูปอะไรรูปน้องแม
แม
ว
วไม่แต่เกี่ยวกับแมวแล้วก็หมา
อ๋อเกี่ยวกับน้องแมวใช่ไหม
บางทีอาจจะเกี่ยวกับสัตว์ไม่เกี่ยวกับบางอื่น
อ๋อ
เป็นแบบนี้
โอเค อ่ะแล้วนี่อะไรอ่ะเนี่ยไอวาดูซินี่อะไรคะ
อันนี้คือ
คือ ไหนลองแกะดูสิคะ อ่าแกะมาเสร็จแล้ว มีอะไรบ้างเอ่ยไหนมาโชว์สิ
อันนี้มีเปลแมวแล้วก็มีผ้าแมวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อือหือ
ที่เช็ดแล้วก็มีอ่างอาบน้ำแล้วก็มี สบู่แมวแล้วมีหวีมีขวดนมแมวแล้วก็มีอาหารแมวแล้วก็มี
อือหือ อือหือ
แมว 1 2 3 4 5
อุ้ยนี่ตะกร้าใส่แมวเหรอ
ใช่
นี่อ่างอาบน้ำแมว
แต่จริงๆอ่ะสองอันนี้เขาสุ่มแมวมานะคะ
สองอันนั้นสุ่มได้อะไรลูก
อันนี้สุ่มแบบนี้นะคะแล้วเราก็สุ่มได้แมวสองตัวนี้นะ
อ๋อ
ส่วนที่เหลือนี่เราได้มาเอง
เหรอคะ
แต่เราว่าแมวตัวนี้ไม่อาบน้ำ
อือฮะอันนี้หนูก็เราก็เอามาเล่นเป็นอะไรคะ
ให้แมวอาบน้ำแล้วก็เทอาหารแล้วก็ให้แมวกินอ่ะ
อื
ป้อนอาหารแมว
ม อือฮึ
เอาแมวออกมาก่อน
อืมอ่ะหนูทำอะไรต่อเนี่ย
แล้วหนูก็จะ เท สบู่แล้วให้แมวตัวนี้อาบน้ำนะ
อ่าฮะ
ให้แมวตัวนี้กินข้าว
อ่ะแมวกินข้าวค่ะ
ให้ แมวตัวนี้เทใส่แล้วให้แมวตัวนี้นั่งก้มกินแบบนี้นะ
อ่ะ
เราก็จะป้อนอาหารแมวกัน
โอเคค่ะน้องๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเอวาต้องขอตัวลาไปก่อนนะ
สำหรับคลิปนี้
และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กดไลค์และกดติดตามช่องกดแชร์กด subscribe ขอบคุณค่ะ